แต่กรณีนี้ไม่ทราบองศาที่ชัดเจน
ค่ะ
แต่โปรแกรมจะทำการกำหนดให้ว่าเอามาไว้ที่ 270 องศาเลย โดยใช้ฟังก์ชัน reference นะครับ
คือฟังก์ชัน reference คือหมายถึงว่าสมมติเรา object ไหนก็ได้เรากรอกไปที่300มันก็จะยึดตามองศาแกน x แกน y ไหมคะ
ถูกต้อง จุดที่กำหนดให้ผมให้เป็นด้านหลังของเก้าอี้ นั่นหมายถึงว่าด้านหลังของเก้าอี้จะต้องวิ่งไปตรงกับองศา 270 องศานั่นเอง
ด้านหลังก็คืออันนี
ถูกต้องครั้บ
ถูกต้อง
ใช่ครับ
ค่ะ
โอเคนะครับ ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นหัวข้อนะครับในเรื่องของการใช้งานคำสั่ง move นะครับ move เดี๋ยวดูนิดนึงนะครับ ในเรื่องของ move เองก็จะเหมือนกับการใช้งานคำสั่ง copy นะครับ เพียงแต่ว่าในเงื่อนไขของการใช้งานคำสั่ง move เนี่ย นะครับ มันก็จะมีให้เลือกอยู่ 2 กรณีด้วยกันหลักๆนะครับ ดูแบบนี้นะครับ ในการใช้งานคำสั่ง move นะครับ modify นะครับ ถัดมาก็จะเป็นหัวข้อ move นี่นะฮะ ตัวนี้นะฮะ
ค่ะ
ในไอคอนไอคอนก็เป็นสัญลักษณ์ตัวนี้ จะค่อนข้างเด่นเลย นะครับ ถ้าเป็นคีย์ลัดก็จะเป็น
ค่ะ
M นะครับ ลองดูนะครับ M Enter ครับ
M เลย
ใช่ครับผม ลักษณะของการ move มี 2 แบบนะครับ แบบที่เราคลิกไปที่ตัวงานเราคลิกที่ตัวงานตัวนี้ครับ คลิกเลย ครับผม คลิกขวา ครับผม คลิกขวาครับ แล้วก็คลิกซ้ายตรงไหนก็ได้ คลิกเลยครับ แล้วขยับ เลื่อนเมาส์ไปทางทิศทางที่เราต้องการจะเลื่อนเขาไปทางด้านขวา นะครับ เลื่อนไปทางด้านขวาครับ ครับผมป้อนค่าครับ เมื่อเลื่อนไปทางด้านขวานะครับ แบบนี้นะฮะ เราก็วางไว้เฉยๆแบบนี้นะฮะ แล้วเราก็ป้อนค่าจะสังเกตเห็นว่าระยะที่เราจับไว้เนี่ยก็คือ
ค่ะ
3 เมตร เราสามารถป้อนค่า 3 ครับ Enter ครับ ชิ้นงานตัวนี้จะวิ่งมาที่จุดที่เรากำหนดไว้ ลักษณะแบบนี้เรียกว่าการ move งานโดยป้อนค่า ถ้าเราทราบค่าเราก็ป้อนค่าใส่ กรณีนี้ส่วนใหญ่เองเนี่ยเราจะทราบค่าก็ต่อเมื่อเราขยับเขาออกมาเอง ลอง Space Bar ใหม่นะครับ เลือกคำสั่ง move นะครับ คลิกไปที่ชิ้นงานเดิมก่อนนะครับ ตัวเดิมก่อนนะครับ ใช่ครับ คลิกขวา คลิกซ้ายตรงไหนก็ได้ คลิกเลยครับ แล้วเลื่อนเมาส์ออกไปทางด้านขวา ป้อนค่า 2 นะครับ นั่นหมายถึง 2 เมตร เราจะสังเกตเห็นว่า ไอตัว dimension ไม่ต้องไปสนใจนะครับ อันนี้ผมตั้งค่าไว้เฉยๆเราจะสังเกตว่าตัวงานขยับออกมาจากจุดเดิมเนี่ยนะครับ
ค่ะ
2 เมตรนะกรณีนี้หมายถึง
สองเมตรจาก center ของตัวงานปะคะ
ถูกต้องครับ 2 เมตรจาก
ค่ะ
center ของตัวงาน จะสังเกตเห็นว่าบางครั้งเราจำเป็นจะต้องขยับชิ้นงานออกจากพื้นที่ที่เราจะทำการเคลียร์พื้นที่ก่อน หรือทำการจะเก็บรายละเอียดบางส่วนออกจากตรงนั้น การ move โดยป้อนค่า จะทำให้เอาเขากลับมาแบบอยู่ในจุดเดิม นะครับผม move แบบป้อนค่าเวลาเอากลับมาก็จะการันตีว่าอยู่ในตำแหน่งเดิม นะครับลอง
ค่ะ
space bar นะครับเราใช้คำสั่ง move ครับ คลิกที่ชิ้นงานตัวเดิม ครับผม คลิกขวา คลิกซ้าย เลื่อนออกมาป้อนค่าครับ 2 โอเค กรณีนี้จะสังเกตได้ว่า อ้าวทำไมตัวงานมันถึงขยับ กรณีที่ตัวงานขยับไม่ตรงจุดเกิดจาก การเพี้ยนของเมาส์ผม Ctrl Z นิดนึงนะครับ การเพี้ยนของเมาส์ ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าผมไปที่คำสั่ง move นะครับ ผมไปที่คำสั่ง move ผมเลือกใช้งานคำสั่ง move ปุ๊บ ตรงนี้ผมคลิกขวา ผมคลิกซ้าย แต่ผมว่าผมคลิกอยู่บริเวณนี้ ผมเลื่อนเมาส์มาสังเกตดูครับ การเพี้ยนของตำแหน่งเกิดจากเมาส์อาจจะไปแตะโดนอะไรก็ช่างที่มันเกิดเป็นเอฟเฟกต์ขึ้นมาเป็นจุด track อะไรต่างๆ เนี่ย จะเป็นแบบนั้น
ค่ะ
วิธีที่เราจะย้ายกลับมาโดยไม่ให้มีเอฟเฟกต์นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือคลิกที่ตัวงานนี้ แล้วเลื่อนเมาส์ออกมาห่างๆชิ้นงานนิดนึง คลิกขวาและคลิกซ้ายขยับมาแบบนี้ เมาส์ของเราจะไม่ไปเจอกับอะไรทั้งสิ้น ใช่ไหมครับ
อ๋อหมายถึงว่าคลิกตรงที่โล่งอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่นะครับ คลิกตรงที่โล่งเพื่อที่เราจะเห็นชัดเจนเลยว่าเมาส์ของเราเลื่อนออกมาทางฝั่งนี้นะครับ จากนั้นก็ป้อนค่า 2 ครับ เห็นไหมครับ ชิ้นงานก็จะเข้ามาในตำแหน่งตัวนี้ทันทีเลย
ค่ะ
โดยที่ไม่ได้มีจุด รบกวนอะไรทั้งสิ้น นะครับอ่ะทีนี้กรณีที่
ค่ะ
2 คือ จับชิ้นงานชิ้นนี้ไปวางณตำแหน่งนั้นเลย ชิ้นงานที่นี้มันควรจะวางอยู่ในตำแหน่ง นะครับ จุดกึ่งกลางของลูกนอนอ่ะเราก็ใช้คำสั่ง move ครับ M enter ครับผมคลิกชิ้นงาน คลิกขวา ครับผมคราวนี้ต้องจับที่จุด base point นะครับ ด้านล่างจุดอยู่ด้านล่างครับ ซูมเข้าไปใกล้นิดนึง ซูมเข้าไปใกล้นิดนึงก็คือจุดสามเหลี่ยมนั่นแหละครับ ใช่ครับ คลิกครับ แล้วเลื่อนเขาขึ้นไปวางณตำแหน่งที่เราต้องการเลย ครับผม นั่นแหละครับวาง โอเคนะครับ อันนี้คือหลักการการ move แบบ รู้ตำแหน่งที่จะวางจับแล้วก็ไปวางเลย คล้ายๆกับ copy เนาะจะสังเกตว่ามันจะคล้ายๆ
ค่ะ
copy นะครับ แต่ move ก็จะมีเงื่อนไขภายในตัวของมันอยู่นิดหน่อยนะครับ จุดนี้มีอะไรสงสัยไหมครับ
ไม่มีค่ะ
โอเค ทีนี้ดูต่อนะครับ ไปดูที่หัวข้อ rotate rotate อันนี้นะครับจะเกี่ยวข้องกับการกำหนดองศา ในส่วนของคำสั่ง rotate นะครับ อันนี้จะเกี่ยวข้องกับการกำหนดองศา และจะมีรูปแบบการกำหนดอยู่หลักๆ 2 แบบ นะครับ 1. การหมุนชิ้นงานนะฮะ 2. การหมุนชิ้นงานแบบที่ไม่ทราบองศา แบบแรกเราจะทราบองศา แบบที่ 2 ไม่ทราบองศา ดูนะครับ
ค่ะ
คำสั่ง rotate ก็คือโจทย์เขาให้หมุนชิ้นงาน ไปในทิศทางตามที่กำหนดมา เราดู step แรกก่อน rotate คือนะครับ ถ้าไปที่ นะครับแถบคำสั่ง นะก็จะเป็นหัวข้อตรงนี้นะครับ เราก็มาที่ rotate นะครับ ในสัญลักษณ์สัญลักษณ์ที่อยู่แถบ modify นะครับ สัญลักษณ์ตรงนี้เองเนี่ยจะเป็น คล้ายๆกับ undo คล้ายๆกับสัญลักษณ์ตัวนี้แต่ว่าอันนี้ก็คือ
ค่ะ
rotate นะครับ ในส่วนของคีย์ลัดก็จะเป็น RO RO นะครับ enter ครับ นะครับ เมื่อเราเลือก rotate เสร็จ เราจะคลิกที่ชิ้นงานที่เราต้องการจะหมุน คลิกครับหนึ่งครั้ง ครับผม คลิกซ้ายนะครับ ครับผม คลิกซ้ายเสร็จปุ๊บ คลิกขวา แล้วก็กำหนดจุดหมุน จุดหมุนจะเหมือนกับ polar ทุกตัวจะเป็นหลักการตัวนี้ คือเลือกจุดที่อยู่ตรง center ของจุดที่จะหมุน คลิกครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งแล้วทำการป้อนองศาที่อยากให้เขาหมุนไปลองป้อนได้ครับ อยากให้หมุนไปที่กี่องศาก็ป้อนได้เลย ครับผมชิ้นงานก็จะถูกหมุนไปที่ 180 องศา นะครับ Ctrl Z กลับมานิดนึง มันมีหัวข้อย่อยตรงการหมุนนี้หน่อยนึงนะครับ ในเรื่องของการ สั่งให้หมุนไปพร้อมกับ Copy ชิ้นงานไปด้วยอ่ะ ลองไปที่ RO ใหม่นะครับ Enter ครับ เลือกชิ้นงานตัวเดิม ครับผมคลิกขวากำหนดจุดหมุนตรงกลาง คลิกครับ ก่อนที่เราจะหมุนชิ้นงานหรือป้อนค่าองศาไป เราจะพิมพ์ C เป็นตัวย่อก่อนนะครับ C Enter ครับ โอเค แล้วป้อนค่า 80 ครับ หรือค่าตัวไหนก็ได้ที่เราต้องการ ไม่ใช่ 80 ครับตัวที180 ชิ้นงานจะหมุนไปที่ 180 ในขณะเดียวกันก็จะ Copy ตัวเองทิ้งไว้ที่ องศาเดิมก่อนนะครับ ก็จะเป็นแบบนั้น อ่ะ ผมอยากให้ Copy 0 องศาไปที่ 90 องศา นะครับ เหมือนเดิม Space Bar ได้เลย ครับผมคลิกชิ้นงาน คลิกขวา ครับผม คลิกครับ C Enter ครับผม 90 องศา โอเค ชิ้นงานก็จะถูกก๊อปไป ทีนี้มาดูโจทย์ที่ยากขึ้น กรณีชิ้นงานตัวนี้ นะครับ กรณีชิ้นงานตัวนี้เราไม่ทราบองศาที่ชัดเจน แต่โจทย์เขาต้องการให้หมุนมาที่ 270 องศาเป๊ะๆเลย นะครับลอง
ค่ะ
test นะครับ RO Enter นะครับคลิกที่ชิ้นงานที่เราต้องการจะหมุนก่อน คลิกครับคลิกขวา ไปแตะที่จุดกึ่งกลางเหมือนเดิมครับ1ครั้ง เลือกที่จุดกึ่งกลางเสร็จเราจะเห็นนะครับดูบรรทัด command line นิดนึงนะครับมันมีคำว่า copy แล้วก็ยังมี reference ขึ้นมากรณีนี้เราจะใช้ reference นะครับให้พิมพ์ R enter และคลิกจุดกึ่งกลางเมื่อกี้1ครั้ง แล้วไปแตะด้านหลังของเก้าอี้ที่เราจะหมุนด้านหลังของเก้าอี้ที่เราจะหมุนคลิกครับ จากนั้นป้อนค่าที่ต้องการให้หมุนไป270 enter ครับ ชิ้นงานจะถูกหมุนมายังตำแหน่งเดิมไม่ใช่ตำแหน่งเดิมมายังตำแหน่งที่ถูกกำหนดไว้ก็คือ270ทันทีโดยที่ไม่ได้สนใจว่าจุดเริ่มต้นมันจะมายังไงสองคำสั่งแรกสองคำสั่งแรกคือเรารู้ว่าเป็น0องศา
อ๋อค่ะ
การป้อนค่าก็จะนับจาก0องศาตาม การหามุมองศาทั่วๆไป แต่กรณีนี้ไม่ทราบองศาที่ชัดเจนแต่โปรแกรมจะทำการกำหนดให้ว่าเอามาไว้ที่270องศาเลยโดยใช้ฟังก์ชัน
ค่ะ
reference นะครับ
คือฟังก์ชัน reference คือหมายถึงว่าสมมติเรา object ไหนก็ได้เรากรอกไปที่300มันก็จะยึดตามองศาแกน x แกน y ใช่ไหมคะ
ถูกต้อง นะครับแต่ต้องใช้ฟังก์ชันของเขาให้ครบนะครบถ้วนหมายถึงว่าจุดที่กำหนดให้ผมให้เป็นด้านหลังของเก้าอี้นั่นหมายถึงว่าด้านหลังของเก้าอี้จะต้องวิ่งไปตรงกับองศา270องศานั่นเอง
อ๋อ ค่ะ ด้านหลังก็คืออันนี้
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
โอเคนะครับก็จะเป็นหลักการประมาณนี้นะครับ โอเคถัดมามาดูในเรื่องของ scale ตัวนี้จะมีแบบฝึกหัดนะครับเราจะเห็นว่าตัวนี้อะไรก็ช่างที่มี reference เข้ามา มันจะไม่ปกตินิดนึงก็คือสามารถที่จะ ใช้ฟังก์ชัน reference เนี่ยเข้ามาช่วยกรอบ นะครับหรือช่วยในการปรับชิ้นงานได้ โจทย์ของตัวนี้นะครับเราจะเห็น เรามีประตูอยู่3 type ด้วยกัน อันนี้คือประตูเวียนฮะประตูหมุนประตูวงกลมเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็คือประตูหมุนเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ ตัวแรกคือ3เมตร
ค่ะ
เส้นผ่าศูนย์กลางตัวที่2คือ 1.5 ตัวที่3คือ90เซนหรือ 0.9 นะครับโจทย์2ตัวแรกคือ ขยายชิ้นงานตัวนี้ให้ได้เท่ากับ3เมตรหลักการการสเกลงานนะครับถ้าขยายความหมายคือคูณ ถ้าย่อความหมายก็คือหาร
หารค่ะ
นะครับโอเคทีนี้เรามาดูกันนะครับ Scale Modify มาที่หัวข้อ Scale ฝั่งด้านในส่วนของตัวนี้ นะครับไอคอนก็จะเป็นตัวนี้ Scale ทางในส่วนของ คีย์ลัดก็จะเป็น SC ลองพิมพ์ครับ Enter ครับ คุมชิ้นงานนะครับ ตัวนี้นะครับ แบบนี้ จากนั้นคลิกขวาเลือกจุด base point จุด base point สำคัญนะครับ จุด base point จะเป็นจุดที่ไม่ต้องการให้ชิ้นงานขยับ ส่วนใหญ่เราจะเลือกจุดต่ำสุดของชิ้นงานก็คือตรงนี้ คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง ลองเลื่อนเมาส์ขึ้นไปเล่นๆนะครับ ลองเลื่อนขึ้นไปดู จะเห็นว่าชิ้นงานจะขยาย ถ้าเลื่อนลงมาชิ้นงานก็จะถูกย่อลงมานะครับทีนี้เราดูทีละ
ค่ะ
step นะ การขยายชิ้นงานเมื่อกี้ผมอธิบายไปแล้วว่าจะเหมือนกับการคูณ ตอนแรกชิ้นงานตัวนี้อยู่ที่ 1.5 ถ้าผมต้องการจะขยายขึ้นไปเป็น 3 ผมป้อนค่า 2 มันก็จะกลายเป็นค่าคูณ enter ครับ
คูณสอง
ใช่ไหมครับ จาก
ค่ะ
1.5 ก็จะกลายเป็น 3 เห็นไหมครับจาก
สาม
1.5 ก็จะกลายเป็น 3 นี่นะครับ โอเค ลองพิมพ์สเกลใหม่แล้วคุมตัวงานตัวเดิม SC Enter ครับ คุม ครับผม คลิกขวา เลือกจุด base point นะครับ คลิกได้เลย แล้วลองใส่จุด 5 Enter ครับ ก็จาก 3 หาร 2 ใช่ไหมครับ ก็กลายเป็น 1.5 นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็คือง่ายๆนะครับ ในส่วนของคำสั่งสเกลคำสั่งสเกลในการปรับแต่งการแก้ไขชิ้นงานเนี่ยใช้ค่อนข้างเยอะ ยังรวมถึงการสเกลโฉนดที่ดินนะครับ ผังบริเวณเพื่อให้ได้ขนาดตามหน้างานจริงด้วยนะครับ โอเค มาดูถัดมานะครับ อันนี้แบบฝึกหัด ตัวนี้คือ 0.9 นะครับ หรือ 90 เซน อะไรก็ช่างถ้าไม่ใช่ตัวเลขจำนวนเต็ม ถ้าเราไปใช้สูตรการคูณการหาร dimension มันจะฟ้องออกมาเป็นจุดอย่างเช่น 3 เมตรก็อาจจะเป็น 3.001 อะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เองค่านี้เขาไม่ยอมรับนะครับ
ค่ะ
เขาจะต้องยอมรับค่าที่มันย่อหรือขยายเป็นจำนวนเต็ม เช่น 3 เมตรก็ 3 เมตรไปเลย ไม่มีอื่นๆอะไรอย่างนี้นะครับ ดังนั้นฟังก์ชันนี้จึงต้องให้ reference เข้ามาช่วยนะครับ โอเค พิมพ์ RO โทษทีครับ scale ผมพูดผิด
โอเค
scale
ค่ะ
นะครับ พิมพ์ scale เข้าไปแล้วคลิกที่ชิ้นงาน คุมชิ้นงานเหมือนเดิมครับ คุม คลิกขวากำหนดจุด base point ตรงปลายลูกศรได้เลยครับ base point อันนี้จะใช้เป็นปลายลูกศรเป็นเกณฑ์ครับผม จากนั้นจะเห็นฟังก์ชัน reference โผล่ขึ้นมา ให้เราพิมพ์ R enter R enter แล้วคลิกตรงปลายลูกศรอีกหนึ่งครั้ง เลื่อนเมาส์ไปนะครับ คลิกตรงปลายลูกศร ถูกต้องครับ คลิกครับ แล้วเลื่อนเมาส์ไปคลิกที่ปลายลูกศรด้านบน เพื่อใช้เป็นจุดอ้างอิงอีก คลิกครับ จากนั้นป้อนค่าที่เราต้องการจะขยายเลย โปรแกรมจะรับให้ ไม่ว่าจะย่อจะขยาย มันจะรับให้ทันทีสมมติว่าเราป้อน 3 เราก็ใส่ 3 ไปได้เลย
อ๋อ
มันก็จะกลายเป็น 3 เมตร เห็นไหมครับ
อ๋อคือไม่ต้องคูณใช่ไหมคะ
ไม่ครับ reference
ก็คือป้อนค่าที่เราต้องการไปเลย
ใช่ reference จะไปรับค่าที่เราต้องการทันที ลอง space bar ใหม่นะครับ ลอง space bar ใหม่ คุมชิ้นงานใหม่ครับ โอเค คลิกขวา เลือกจุด base point คลิกครับ แล้วก็พิมพ์ R ยังครับต้องพิมพ์ R ก่อน แล้วก็เลือกจุดเดิมก่อน
แล้วก็
ซูมเข้าไปนิดนึงครับ ซูมเข้าไปใกล้ๆก่อน ก่อนที่จะคลิกนะครับ มันอาจจะไม่ติด โอเค จากนั้นก็ไปที่ปลายลูกศรด้านบน ซูมเข้าไปนะครับ โอเค แล้วก็เลือกค่าที่เราต้องการจะให้มันปรับไปเลย อย่างเช่น 2.5 1.8 อะไรอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ ซูมดูครับ
อืม
ซูมเข้าไปดูนิดนึง โอเค เห็นไหมครับ ก็จะได้ค่าประมาณนี้ออกมา
อืมคือถ้าปกติเราควรจะคลุม
นี่คือ
ตัว dimension ไปด้วยใช่ไหมคะ
ที่เราคุม dimension ไปด้วย เพราะเราอยากจะให้เห็นว่าค่าที่มันเปลี่ยน มันเปลี่ยน มันเปลี่ยน แล้วก็ตัวเลขเปลี่ยนไปด้วยจริงๆ เราอยากจะให้มันมีข้อมูลที่ยืนยันให้เราเห็นว่ามันเปลี่ยนจริงๆ นะครับ
ค่ะ
ดังนั้นก็ต้องคุมที่ dimension ไปด้วย นะครับ แต่ความหมายจริงๆ ต่อให้เราไม่คุม dimension โปรแกรมมันไม่โกหกเราอยู่แล้ว มันก็จะไปตามรูปแบบ
ค่ะ
แต่ว่าเนื่องจากว่าการที่เรามี dimension มันก็สามารถที่จะ track จุด base point หรือจุดอ้างอิงเนี่ยได้ง่ายขึ้น ก็คือเอาตรงหัวลูกศรนั่นแหละ แล้วก็เอาบนหัวลูกศรนั่นแหละ ก็จะเป็นแบบนี้
ค่ะ
นะครับ เพื่อที่เราจะทราบเห็นเลย เราก็จะเห็นเลยว่า อ๋อ มันขยับไปที่เท่านี้ แต่ถ้าไม่มี dimension เราก็ไม่กล้าการันตีว่า เฮ้ย มันขยับหรือเปล่า สู้ใส่
ค่ะ
dimension เข้าไปเลยดีกว่า นะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเคนะ
ค่ะ
ไปดูในเรื่องของ stretch นะครับ ถัดมาจะเป็นคำสั่ง stretch stretch คือการยืดนะครับชิ้นงานไปในทิศทางที่เราต้องการ การยืดชิ้นงานไปในทิศทางที่เราต้องการนะครับ ก็เหมือนกับการ บวกชิ้นงานเพิ่มเข้าไป บวกระยะเพิ่มเข้าไป แต่ถ้าเราเลื่อนชิ้นงานหรือว่าหดมันเข้าไปเนี่ย อันนี้ก็จะเหมือนกับการลบ นะครับ ดูแบบนี้นะครับ โจทย์ก็ตั้งมานะครับ จะทำการ ลดระยะนะครับ ของรถคันนี้ให้เท่ากับคันนี้ stretch คือไปที่หัวข้อนี้นะครับ modify stretch ตัวนี้หรือ นะครับในแถบ modify สัญลักษณ์ก็คือตัวนี้ stretch บางคำสั่งสัญลักษณ์จะไม่มีในนี้นะฮะ จะไม่มีในนี้ บางครั้งมันจะไม่ได้ถูกสอดแทรกเข้ามาในนี้ นะครับ อาจจะมีในเงื่อนไขอื่น
ค่ะ
นะครับ อย่างเช่นในส่วนของ หัวข้อถัดไปที่เราอาจจะใช้ก็คือในเรื่องของ lengthen ในเรื่องของ align พวกนี้นะฮะ นะครับ คืออันนี้อาจจะต้องดูเป็นกรณีกรณีไปนะครับ อย่างเช่นอย่างที่บอกไปนะว่าถ้ามันมีในเรื่องของสัญลักษณ์เป็นสามเหลี่ยมก็อาจจะมีคำสั่ง เพิ่มนะอยู่ข้างในอะไรอย่างนี้นะฮะ อันนี้ก็ array เนี่ย array ตระกูล array ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะ โอเค ดูต่อหัวข้อ stretch นะครับ stretch ก็คือ S enter ครับ พิมพ์ตัว S เข้าไป ลักษณะการเลือกชิ้นงานนะครับ ผมจะคุมแบบนี้ คุมแบบ crossing เท่านั้นนะครับ แบบนี้ คลิกซ้าย คลิกขวา คลิกซ้ายเลย แล้วล่นเข้าไปจะเป็นแบบนี้เห็นไหมฮะ
อ๋อ
ทดลองป้อนค่า 1 ครับ 1 enter นะครับ ชิ้นงานจะถูกหดเข้าไปจาก 3.4 ก็เป็น2 Ctrl Z นิดนึงลอง test นะครับ ไปที่
คือหนึ่งคือลดลงไปหนึ่ง
ใช่ ถ้าดึงออกมาแล้วป้อน 1 กลายเป็นบวกเพิ่มนะครับ
อ๋อ
ลอง test ดูครับ S enter ครับ โอเค คุมครับ ใช่ ประมาณสักกึ่งกลางนะครับ คลิกซ้าย คลิกขวา คลิกซ้ายข้างล่างตรง คือถ้าไปคลิกตรงใกล้นะ มันก็จะมีโอกาสที่เมาส์จะ
เลื่อน
ไปแท็กที่ตัวอื่น
อ๋อ
ลอง Escape ออกไปก่อนครับ Escape ออกก่อน Space bar ใหม่นะครับ โอเค คุมครับ เราจะไม่พยายามให้เมาส์เข้าไปใกล้มากนักครับผม ตรงนั้นแหละครับ คลิกขวา คลิกซ้าย นั่นแหละครับ แล้วก็เลื่อนเข้าไปนิดเดียวก็พอครับ แล้วก็ป้อนค่าได้เลย โปรแกรมมันจะรับค่านะครับ ลองเลื่อนเข้าไปก่อนครับ เลื่อนเข้าไป เพื่อกำหนดเวกเตอร์ แล้วลองป้อนค่า 1 ครับ Enter เห็นไหมครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเค ต่อนะครับ ลดระยะจาก 5.5 ให้เหลือ 4.5 กด Space Bar ได้เลย แล้วทำการคุมแบบ crossing เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ถ้าเราเลือกคุมจากจุดนั้น ไอ้สัญลักษณ์ การแพทย์เนี่ย
ค่ะ
มันจะมีปัญหา เราจะเลือกหลบสัญลักษณ์พวกนี้ ใช่ คลิกขวา คลิกซ้าย โอเค ป้อนค่า 1 ครับ Enter ครับผม เห็นไหมฮะ ก็จะเป็นแบบนี้ Stretch ก็คือการยืดหรือหดนั่นแหละ หลักการตัวนี้ก็คือถ้าเลื่อนออก มันก็บวกเพิ่ม ใช่ไหมครับ ถ้าลดระยะหรือหดเข้าไป
ค่ะ
มันก็เป็นคำสั่งลบนั่นเอง
ค่ะ
โดยที่ไม่ต้องไปเขียน ชิ้นงานใหม่ใช่ไหมครับ เราอาจจะใช้ค่าเดิม กรณีนี้ใช้ได้กับแบบบ้าน แบบแปลนอะไรต่างๆ ที่เราอาจจะ มีอยู่แล้ว แต่ไม่ต้องการเขียนใหม่ก็ใช้คำสั่ง stretch ได้ นะครับ ไปดูหัวข้อ lengthen คำสั่งนี้จริงๆในพื้นฐานเราไม่ค่อยได้ใช้อะไรมากมาย เพียงแต่ว่าในเงื่อนไขของการใช้ระดับ Advanced เนี่ย มันจำเป็นต้องใช้ lengthen เข้ามาช่วยนะครับ lengthen เนี่ย ด้วยตัวของเขาเองนะครับ เป็นการใช้ เพื่อหา ระยะที่ dimension ปกติหาไม่ได้ ผมยกตัวอย่างแบบนี้
ค่ะ
สมมุติว่ามันมีเส้นแบบนี้ เราสามารถใช้ dimension ในส่วนของ align เข้ามาจับได้ ถ้าเป็นตัวนี้
ค่ะ
เส้นตรงมีส่วนโค้ง ผมอาจจะใช้ linear ธรรมดา ใช้ arc ธรรมดา เพื่อจะมาหาความยาวรวมของตัวนี้ได้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นในลักษณะของ
ค่ะ
helix พวกสปริงก้นหอยเนี่ย พวกสปริงเนี่ย มันไม่มี dimension ที่จะมาจับเขา แต่ draft หรือวิศวกรเองอยากจะทราบว่าไอ้ความยาวตรงนี้มีความยาวอยู่ที่เท่าไหร่ lengthen จึงจะเข้ามามีบทบาทกับตรงนี้ นะครับ lengthen จึงจะเข้ามามีบทบาทกับตรงนี้
ค่ะ
ลองดูตรงนี้นิดนึงนะครับ ในส่วนของ lengthen modify นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือ lengthen นะฮะ
ค่ะ
หรือเราเลือกพิมพ์นะฮะ ลองพิมพ์นะครับ len ครับผม enter ครับ enter หนึ่งครั้ง ลองจับที่เส้นตรง 98 ครับ ลองคลิกที่เส้นตรง 98 ค่าจะถูกโชว์ที่บรรทัด command line ลองจับดูเลยครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ ครับผม โดยปกติเนี่ยค่านะครับที่ถูกโชว์ขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันจะถูกโชว์ที่บรรทัด command line ด้านล่าง แต่ถ้าสมมุติว่าบรรทัดที่เราเลือกนะครับ มีน้อยกว่าที่มันจะโชว์ โดยส่วนใหญ่มันก็จะเห็นแค่ในเรื่องของตัวเลขตรงนี้ คือเนื่องจากว่าบรรทัดเนี่ยนะครับ สังเกตดูนะฮะ อันนี้คือบรรทัด command line ปกติมัน standby ไว้ที่แบบนี้ ถูกต้องไหมครับ ไอ้ค่าที่เราจับมันโชว์ที่ตรงนี้
ค่ะ
เห็นไหมครับ เนี่ยฮะค่าจะโชว์ที่ตรงนี้
อ๋อ คือต้องเปิดลูกศรอันนี้ขึ้นมา
ถูกต้องคือเราจะขอดูข้อมูล
ค่ะ
บรรทัด command line คือการโชว์ข้อมูล command line นั่นแหละ ในหนังสือบางเล่ม
ค่ะ
หรือหนังสือของอาจารย์พานุพงศ์นะครับ บางเล่ม เขาจะมีการอธิบายเป็นช่องแบบนี้ไว้ก่อนเลยว่าเฮ้ยเวลาคุณคลิกชิ้นงานเนี่ย command line มันจะรายงานค่าอะไรบ้าง นะครับเพียงแต่ว่าโดยปัจจุบันเราไม่ได้เน้นกับตรงนี้มากนัก
ค่ะ
เพียงแต่ว่าในเรื่องของ lengthen เนี่ยมันจะโชว์ที่ตรงนี้ ดังนั้นควรจะต้องเปิดฟังก์ชันจากตรงนี้ ถ้าเป็นฝั่งของ Windows นะครับ CAD สำหรับ Windows เนี่ยเราจะเลือกตั้งได้เลยว่าตอนนี้ผมจะให้คุณโชว์ค่าที่อยู่ในนี้ นะครับ กี่ช่องอะไรประมาณนี้ แต่เนื่องจากของ Mac เองเนี่ยเขาจำกัดพื้นที่ในเรื่องของสถาปัตยกรรมเขา นะครับ เวลาเราคลิกเราก็เลยต้องมาดูจากจุดนี้อีกทีหนึ่งนะครับ สมมติว่าเราเลื่อนเมาส์มาที่เส้นนี้นะครับ
ค่ะ
เห็นไหมครับ ค่าก็จะถูกโชว์ที่นี่
อันนี้หมายถึงค่าทั้งหมด
ถูกต้องค่าความยาวของเส้น
ของตรงนี้
นะครับ แต่ในลักษณะของการจับ dimension เราสามารถเลือกจับแบบนี้ได้ เส้นตรงเท่าไหร่
ค่ะ
arc length เท่าไหร่
โค้งเท่าไหร่
นี่นะครับแล้วก็มารวมนี้ก็จะได้ค่าตัวนี้ออกมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
สปริงก้นหอยอย่างกรณีนี้คือกรณีที่เรากำลังจะพูดถึง เพราะมันไม่มี dimension มาจับเขา เราคลิกเข้าไปที่ตัวงาน
ค่ะ
เราก็จะเห็นค่าเลยว่าไอ้เส้นสปริงก้นหอยตรงนี้มีความยาวอยู่ที่เท่าไหร่
ค่ะ
นั่นก็คือความยาวของเขานะครับ ในกรณีนี้ยังมีฟังก์ชัน total total คือสั่งให้ชิ้นงานตัวนั้นเหลือตามที่เราต้องการได้ อันนี้คือชิ้นงานที่เราวัดตอนแรกใช่ไหมครับผมไปที่
ค่ะ
lengthen เนาะลองพิมพ์ครับ len enter ครับ โอเค ผมกดไปที่ t t enter พิมพ์ t enter ครับ โอเคครับ ป้อนค่าครับ ตอนนี้มันติดค่าไอ้1 1นะไม่ใช่ เราใส่ 300 enter ครับ โอเค เลื่อนเมาส์ไปที่ชิ้นงานนะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ โปรแกรมจะบอกว่าถ้าคุณเลื่อนมาที่ตรงนี้นะ เขาก็จะลดจากตรงนี้ลงมาเนี่ย รวมจะได้เท่ากับ 300 ถ้าคุณเลื่อนเมาส์มาที่ปลายของเส้นนี้ เขาก็จะแบบนี้ อันนี้เราเลือกได้ว่าเราจะลด
ลดปลายฝั่งไหน
ถูกต้องนะ ลองคลิกดูครับ ลองคลิกชิ้นงานปุ๊บ แล้วก็ enter ไปครับ โอเค ทีนี้เราลองกด space bar แล้วลองจับดูว่า lengthen เท่าไหร่ คลิกที่ชิ้นงานนะครับ คลิกที่ชิ้นงานเสร็จปุ๊บก็เปิดนะครับ lengthen ก็จะเท่ากับ 300 เห็นไหมฮะ ไอจุดทศนิยม
ค่ะ
2 ตำแหน่งเราไม่ได้นับอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือเรื่องเงื่อนไขของการคลิกชิ้นงานตัวนี้ ทีนี้เราลองดูเส้นตรงหน่อย
ค่ะ
เส้นตรงในกรณีของเส้นตรง ตรงนี้นะครับ เราจะสั่งให้มันเหลือแค่ 90 มันจะทำได้ไหมลองพิมพ์นะครับ R L E N Enter ครับ Total ครับ ใส่ total เข้าไปก่อน T enter เหลือ 90 ครับ พิมพ์ก่อนนะครับ
แล้วก็เก้าสิบ
90 ครับ enter ครับ แล้วก็คลิกครับ นั่นแหละฮะ มันก็จะหายไป นั่นนะครับ จาก 98 ก็เหลือแค่ 90 เพราะโปรแกรมมันก็ไปตัดออกนะครับ
ค่ะ
ประมาณนั้น กด Escape ออกไปได้เลยครับ โอเคเนาะ อันนี้คือ lengthen นะครับ lengthen โอเค งงไหม มีอะไรสงสัยไหมครับ
อืมไม่มีค่ะ
ไม่มีเนาะ โอเค มาดูกันต่อนะครับ
แล้วถ้าเกิดเรากรอกค่าเพิ่มมันก็จะยืดขึ้นใช่ปะคะ
ถูกต้อง กรอกค่าเพิ่มมันจะยืดขึ้นนะครับ ก็คือจะดันออกไปในทิศทาง เพียงแต่ว่าทิศทางที่มันเพิ่มได้จะมีแค่เส้นตรง เส้น polyline เป็นเส้นตรงธรรมดา สปริงก้นหอยไม่ยืดครับ
อ๋อแต่จะหดได้
เส้นไหนก็ช่างที่มันมีส่วนโค้งที่แบบคำนวณไม่ได้มันจะไม่ยืด
ค่ะ
ครับ